ลิซ่า Blackpink ก้าวออกจาก KPOP สู่ศิลปินระดับโลก สื่อต่างชาติยกให้เป็นแรปสตาร์ของไทย เกาหลีใต้ยังต้องถอดบทเรียนตามหาลิซ่าคนที่ 2 ต้องยอมรับเลยว่าลิซ่าหรือลลิสามโนบาลเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในฐานะศิลปิน KPOP นอกจากนี้ลิซ่ายังเดินหน้ามุ่งสู่ระดับโลก ปล่อยเพลง Rockstar ออกมาไม่กี่วัน ก็มียอดวิวหลายสิบล้าน ติดเทรนด์ทั้งในประเทศและทั่วโลก แถมยังสร้างสถิติไว้มากมาย เพลง Rockstar นั้นได้ติดอันดับหนึ่งในชาร์ตฝั่งอเมริกา และสหราชอาณาจักร และยังติดชาร์ตท็อป 10 บนชาร์ตทั่วโลกบน Spotify ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพลง Rockstar มีทั้งหมด 5 เวอร์ชันก็มียอดขายดี ติดอันดับจากสตรีมมิ่งทั้ง 5 เวอร์ชันด้วยกัน โดย Rockstar สามารถคว้าตำแหน่ง MV ศิลปินเดี่ยว ที่มียอดวิวบน YouTube ในช่วงเปิดตัว 24 ชั่วโมงแรก มากที่สุดในปี 2024 โดยยอดผู้เข้าชมกว่า 32.4 ล้านครั้ง ซึ่งถือเป็นสถิติเพลงใหม่แซงหน้า Fortnight ของศิลปินระดับโลกอย่าง Taylor Swift ที่เคยทำไว้ที่ 15.9 ล้านวิว นอกจากนี้ Rockstar ยังปังอย่างต่อเนื่อง โดยการคว้าตำแหน่ง MV ของศิลปิน K-POP ที่มียอดเปิดตัวสูงสุดบน YouTube ในปี 2024 โดยก่อนหน้านี้เป็นเพลง Cheese จากน้องๆวง Baby Monster ที่ทำสถิติไว้ที่ 24.4 ล้านวิว โดย Rockstar ยังเป็นวิดีโอที่มียอดวิวสูงสุดในโลก ในรอบ 24 ชั่วโมง หลังจากปล่อยเพลงและ MV ติดเทรนด์ฮิตอันดับหนึ่งทั่วโลก ทั้งในหมวดหมู่รวมทั้งหมด ซึ่งสื่อต่างชาติก็ได้ระบุว่า Lisa is Thai Rapper ได้ขึ้นแท่นเป็นแรปสตาร์ระดับ global เป็นที่เรียบร้อย จากสถิติมิวสิกวิดีโอเพลง Rockstar ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ติดอันดับหนึ่งในประเทศต่างๆ เช่น ออสเตรเลีย สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย เกาหลีใต้ ตุรกี และเม็กซิโก นอกจากนี้ยังติดอันดับชาร์ต YouTube Music Video Trending Worldwide อีกด้วย ซึ่งสื่อทั่วโลกต่างก็พร้อมใจอวยยศให้กับลิซ่า ว่าการมาในครั้งนี้จะเข้าสู่ยุคของลิซ่าได้เฉิดฉายจริงๆ หลายเสียงทั่วโลกต่างก็ชื่นชม และตกหลุมรักลิซ่า นอกจากความสามารถของลิซ่าแล้ว การที่ลิซ่าไม่ลืมบ้านเกิด ชาติกำเนิดของตัวเอง นี่แหละกลายเป็นเสน่ห์ของลิซ่า และเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญที่ทำให้ทุกคนจากทั่วทุกมุมโลกได้หลงรัก และเอ็นดูลิซ่ามากขึ้น และความซอฟต์พาวเวอร์นี้ลิซ่าไม่ได้ทำในวันที่ตัวเองมีชื่อเสียงแล้ว แต่ทำมาตั้งแต่แรก และสม่ำเสมอ เริ่มตั้งแต่การเดบิวต์ได้พาเพื่อนๆทั้ง 4 สาว Blackpink ทานอาหารไทย ผลไม้ไทย ขนมไทย ตลาดนัดเมืองไทยทำเอาแฟนๆ อยากตามรอย แห่ไปซื้อตามจนเป็นกระแสโด่งดัง สร้างรายได้ให้กับแม่ค้า ในขณะที่แอนตี้แฟนได้ไล่ให้ลิซ่ากลับประเทศไป แต่ลิซ่าก็ยังภูมิใจ และพรีเซนต์ประเทศของตนเอง และในวันที่ออกโซโล่เดี่ยวของตัวเองเป็นครั้งแรก ลิซ่าก็ขอทีมงานเลือกซีนสวมชฎาห่มผ้าไทย และในวันนี้ลิซ่าจะปรากฏตัวสู่สายตาชาวโลก ในฐานะที่เปลี่ยนไป แต่ลิซ่าก็ยังเลือกเมืองไทย เป็นสถานที่ถ่ายทำ MV หลายคนสงสัยว่าทำไมลิซ่าหยิบจับอะไรก็โซเอาไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องประดับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้แอนตี้แฟนถาโถมเข้ามามาก แต่ลิซ่าก็ไม่เคยออกมาตอบโต้ มีแต่ยิ้มสู้ ตั้งหน้าตั้งตาพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงาน ซึ่งลิซ่าอดทนต่อคำด่า คำดูถูกมาอย่างยาวนาน เคยโดนด่าซึ่งหน้าก็มี ในสายตาของแฟนๆ เห็นการต่อสู้จนได้ดีของลิซ่ามาโดยตลอด จึงพร้อมใจสนับสนุนเพื่อลบแรงสบประมาทว่าลิซ่าไม่ดัง แฟนๆ จึงลุกขึ้นมา support ในทุกทางเท่าที่ทำได้ กลายเป็นลิซ่าหยิบจับอะไร แฟนๆ ก็ซื้อตาม ตามสนับสนุนสิ่งนั้นจนขายหมดตลาด บ่อยเข้าเรื่อยๆ ก็ได้กลายเป็นพลังลิซ่า เป็นพลังออร์แกนิกที่มาจากคนรักลิซ่าล้วนๆ ซึ่งราคาสินค้ามีตั้งแต่หลักร้อย ยันหลักล้าน ซึ่งงานนี้แฟนๆ ก็พร้อมสนับสนุนลิซ่าไปทุกอย่างลิซ่าไปสู่จุดที่ตีตลาดโลก หลายแบรนด์ดังติดต่อร่วมงานเป็น brand ambassador ชั้นนำของโลก อย่าง Celine Bulgari ซึ่งลิซ่าก็ได้สร้างมูลค่าทางสื่อ และมูลค่าให้แบรนด์อย่างรวดเร็ว จนได้ฉายาเจ้าแม่โซเอาและเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว ว่ากว่าจะเดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลีไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกคนล้วนผ่านการอดทน ผ่านความพยายาม ฝึกซ้อมมาอย่างหนัก แต่อะไรที่ทำให้ลิซ่ามีพลังและ impact ในวงกว้างสู่ตลาดโลก แตกต่างจากไอดอลคนอื่น เป็นคำถามที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ผู้อยู่ในวงการเคป๊อปมาตั้งแต่แรก ถึงกับต้องพูดว่าต้องศึกษาลิซ่าแบบจริงจัง ถึงขั้นมีข่าวลือออกมา ว่าให้ถอดบทเรียนที่ทำให้เป็นลิซ่า เป็นงานวิจัยศึกษา เพื่อนำข้อมูลมาปั้นไอดอลในอนาคต อะไรที่ทำให้ลิซ่าในทุกวันนี้เป็นลิซ่าที่แตกต่างไม่เหมือนใคร หลายคนบอกว่าลิซ่ามีวันนี้ได้ นอกจากความพยายามและความอดทน เธอยังมีความนอบน้อมถ่อมตน เข้าถึงง่าย และหลายคนก็มองลึกไปกว่านั้น คือเรื่องพื้นฐานจิตใจที่ดีของลิซ่าที่ได้มาจากการเลี้ยงดูอบรมของครอบครัว สิ่งที่คุณแม่เน้นย้ำกับลิซ่ามาตั้งแต่เด็ก การเป็นตัวของตัวเอง และการรู้จักคุณค่า เคารพผู้อื่น คุณแม่ให้อิสระลิซ่าในการเรียนรู้ พยายามทำตามความฝันจนสำเร็จ ในวันที่ลิซ่าโด่งดังมีชื่อเสียง ลิซ่าก็ไม่เคยเป็นน้ำเต็มแก้ว ลิซ่ายังบอกกับคนใกล้ชิด ว่ายังติและเตือนตนได้เหมือนเดิม ทั้งหมดนั้นได้หล่อหลอมให้ลิซ่าได้กลายเป็นลิซ่าในวันนี้